นะสวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกคนนะครับน่ายินดีนะผู้ปกครองมาอย่าง ล้นหลามห้องนี้บรรจุได้อยู่สองสามร้อยเกือบสี่ร้อยนะท่านนักเรียนม.ต้นมานะครับนะเพราะฉะนั้นการประชุมผู้ปกครอง หนึ่งปีการศึกษามีอยู่สี่ครั้งผู้ปกครองท่านผู้ปกครองจำได้นะครับก็ขอให้ ให้อุ่นหนาฝาคั่งลักษณะนี้นะครับนะที่จะได้มาร่วมกันในเรื่องของการที่จะให้ข้อแนะนำข้อเสนอแนะกับทางโรงเรียนในการที่จะพัฒนาให้ให้การศึกษาแก่ลูกๆของเราเนี่ยนะครับให้มันมีคุณภาพนะที่ดีต่อไป วิทยากรมีเยอะนะครับนะก็ไม่อยากจะ ใช้เวลาตรงนี้มากนะอยากจะ พูดสั้นๆเหมือนกับเปิดซีเกมเมื่อคืนนี้ นะสองสามคำ ได้ความหมายนะครับ ผู้ปกครองครับนะ ผมเข้าใจลูกใครใครก็รักนะที่จะส่งไปถึงเป้าหมายที่ทุกคนวางไว้ นะเพราะฉะนั้นในส่วนของโรงเรียนของเรานอกเหนือจากวิชาการแล้ว เรื่องของคุณภาพชีวิตเรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของความมีวินัยในตนเอง เราต้องช่วยกัน นะครับนะเราต้องช่วยกันเพื่อที่จะ ให้ตัวของนักเรียนหรือลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะเข้าไปสู่เป้าหมายดังที่ได้วางไว้ ประกาศผลออกมานะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส น้ำตาไหลพรากพราก ด้วยความดีใจ นะยกภูเขาออกจากอก นะ ไม่อยากจะให้เป็นน้ำตาที่ไหลพรากพรากแล้วออกมาแล้ว ให้กำลังใจกันต่อไป นะเพื่อที่ไปสู้ยกต่อไปจนกระทั่งถึงประกาศผลณเมื่อวานนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นตัวของ การเรียนและเรื่องของความมีวินัยต้องไปควบคู่กันไปนะครับนะนั้นเรื่องเหล่านี้นะท่านผู้ปกครองทราบดีทีนี้ผมขอย้ำในเรื่องของ การมาเรียน การมาโรงเรียนเท่านั้น นะครับอย่างอื่นๆเราพูดคุยกับตัวของนักเรียนตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายแล้วก็มีกระบวนการจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์แล้วก็มีกระบวนการเรื่องของการจัดการอะไรต่างๆอยู่ละ นะขอให้มาโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ นะไม่มาช้าไม่มาสาย นะมาตรงต่อเวลาเหล่านี้มันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานมันเป็นวินัยพื้นฐานที่จะนำไปสู่เรื่องของการเรียนอย่างมีคุณภาพ นะไม่ได้ไปก่อกวนไม่ได้ไปสร้างบรรยากาศให้กับคณะครูในห้องเรียนอย่างเงี้ยนะคุณครูเขาก็มีกำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันดูแลนะครับ เรามีกระบวนการอย่างนี้นะย้ำในเรื่องของการมาเรียนตรงต่อเวลานะประเด็นแรกก็คือเรื่องของการขาดเรียนและมาสาย ถ้ารวมกันห้าครั้งแล้วเนี่ย นะ มาเรียนการขาดเรียนและมาสายรวมกันห้าครั้ง นะทางโรงเรียนจะให้บำเพ็ญประโยชน์ที่โรงเรียน วันเสาร์วันอาทิตย์นะ นะครับนะวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างวันนี้อำเภอเสถียรดูแลอยู่ประมาณสิบคน นะครับบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงเรียนของเรา นะบางครั้งบางวัน นะเชิญชวนตัวของนักเรียนเธอเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดมานะมาจากทางบ้านทำเสร็จแล้วเธอจะรับคืนเธอเอาคืนไปที่บ้านไปใช้ต่อที่บ้านหรือเธอจะบริจาคเพิ่มให้กับทางโรงเรียนนะเพื่อทำประโยชน์ให้กับทางโรงเรียนต่อไปกันแล้วแต่จิตศรัทธา นะขาดและสายรวมกันห้าครั้งบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงเรียน และถ้าถึงเจ็ดครั้ง จะพาไปที่อำเภอจอมทอง นะพาไปที่อำเภอจอมทองไปให้ เข้าสู่กระบวนการของบเดอร์อนุรักษ์ นะกล่อมเกลา นะให้เขาได้ตระหนักอะไรต่างๆมากขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของ บทบาทหน้าที่ของตนเองนะ ถ้าเก้าครั้ง นะถ้าเก้าครั้ง จัดค่ายสักค่ายหนึ่ง นะครับนะเช่น อาจจะไปที่กองพันสัตว์ต่าง นะให้มันระดับมันเข้มข้นอะไรต่างๆมากยิ่งขึ้น นะครับนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ขอให้ท่านผู้ปกครองนะที่อยู่ที่นี่และที่ไม่ได้มาที่นี่ช่วยกันสื่อสารอะไรต่างๆด้วยว่า เราหนึ่งเรามีเจตนาดีในเรื่องของการที่จะ ทำให้ตัวของนักเรียน พัฒนาการให้มันดียิ่งขึ้นไม่ได้หมายความว่าตัวของนักเรียนเป็นบุคคลที่จะเลวร้ายอะไรต่างๆไม่ใช่ นะต้องการที่จะพัฒนาเขาให้มีจิตสำนึกเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เรื่องของการตรงต่อเวลาที่ไม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย นะสิ่งที่เขาใฝ่ฝันแล้วมันอาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จได้นะผู้ปกครองทราบดีนะ นักเรียนนักศึกษาที่เรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย พวกที่โดน retire หรือจะโดน retire แต่ชิงลาออกซะก่อน ถามเหตุผลเขาจริงๆเนี่ยเป็นเพราะอะไร หนึ่ง เข้าเรียนช้า นะช้าในที่นี้คือช้าเป็นครึ่งชั่วโมงหรือสองไม่มาเรียนเลย ขาดเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้างเพราะความเป็นอิสระมีอยู่ทุกอนูของเขาอะนะในในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยตรงนี้แหละนะครับนะที่เราจะพัฒนาการอะไรต่างๆเขาไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งที่ นักเรียนมีพฤติกรรมเป็นบุคคลที่โอ้โหแย่ที่สุดเลวร้ายที่สุดอะไรต่างไม่ใช่นะครับนะประเด็นต่อไปกระบวนการต่างๆเหล่านี้ นะทำความเข้าใจกับผู้ปกครองก่อนนะครับว่า ผู้ปกเมื่อมีค่าใช้จ่าย นะรบกวนผู้ปกครองนะเป็นผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายเช่นถ้าออกค่ายสองวันหนึ่งคืนถือว่ากองพันสตางค์อย่างเงี้ยนะ นั้นค่าอาหารเอ่ยค่ารถเอ่ยนะค่า ครูฝึกเอ่ยอะไรต่างๆเหล่านี้นะเราจะคำนวณอะไรต่างๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นรบกวนผู้ปกครองนะเรื่องของการที่จะเข้าไปฝึกฝนนะลูกของตนเองนะครับให้มันเกิดการพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งไปที่จอมทองหนึ่งมันก็เป็นค่ารถละสองค่าอาหารกลางวัน นะถ้าไปที่อำเภอจอมทองไม่นอนนะครับไปกลับนะครับ ไปกลับแต่มันมีค่ารถมีค่า อาหารกลางวัน นะเพราะนั้นต้องรบกวนทำความเข้าใจกับผู้ปกครองว่ามีค่าใช้จ่ายและผู้ปกครอง นะช่วย ในเรื่องของดำเนินการค่าใช้จ่ายเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือประเด็นเรื่องของการขาดลามาสาย เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ นะเมื่อมันหายไปจากตัวของนักเรียนตัวของลูกๆของเราผมเชื่อมั่นว่า นะคุณภาพชีวิตของเขาทั้งเรื่องของการเรียนทั้งเรื่องของบุคลิกภาพ นะจะเติบโตอย่างมีคุณภาพแน่นอน นะครับและประเด็นต่อไปสิ่งเหล่านี้ นะเมื่อมันหายไปจากตัวของนักเรียน เมื่อถึงวันพิธีจบหลักสูตร พิธีจบหลักสูตร จะมีพิจารณานักเรียนดีเด่นประเภทต่างๆเช่นเรื่องของการเรียนดีเด่นพฤติกรรมดีเด่นผู้นำดีเด่นจนกระทั่งสุดท้าย around the world รอบทิศ นะได้รับโล่ ก็จะไม่มาทะเลาะกันอีกแล้ว นะไม่มา ขอเหตุผลอะไรต่างเพราะทุกคนโหขาวสะอาดหมดเลย นะเป็นไปตามกติกาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะขึ้นนะไปรับเกียรติบัตรเป็นนักเรียนดีเด่นในพิธีจบหลักสูตรไม่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ได้อย่างสง่างาม นะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ามันมีอะไร ที่เป็นไม่เป็นดังที่ผมพูดเมื่อกี้นี้เช่นอาจจะมีนะเรื่องของการขาดลามาสายมีอะไรต่างๆหนึ่งเราตามทำตามกระบวนการที่ผมได้ชี้แจงให้ไปสองเมื่อถึงพิธีจบหลักสูตร ก็ขอให้ ทุกคนยอมรับกติกาของของโรงเรียนนะคำว่าดีเด่น ก็ขอให้มันเป็นดีเด่นจริงๆนะขึ้นไปอย่างสง่างาม นะไม่ใช่ขึ้นไปแล้ว แม้กระทั่งตนเอง นะภาษาคำเมืองก็อีคลิกในใจอยู่อะ นะ มันน่าจะขึ้นไปเลยอะไรทำนองนี้นะครับและเพื่อนๆรอบข้างอีกนะครับนั้นขอให้ยอมรับเรื่องของกติกานะครับครับสำหรับผมขอเป็นกำลังใจให้กับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน นะ ที่จะดำเนินการชีวิตของตนเองในช่วงระยะเวลาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าและไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันจะเกิดขึ้นและประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะขอท่านผู้ปกครองนะ ร่วมกันรับฟังข้อแนะนำจากผู้ที่ประสบความสำเร็จที่ป้ายชื่ออยู่ข้างหน้านี้และสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะพร่ำให้คำแนะนำให้กับลูกๆของเราอยู่เสมอว่าปรัชญาของโรงเรียนเป็นจริงเสมอถ้านำไปปฏิบัติ นะวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จสวัสดีครับ